สบายดีพี่น้อง
ออกไปนี่
สบายดีพี่ป่านะอาบัสุขุสุคนกินข้าวเช้านำกันพี่น้องฮะก็ขึ้นแต่ดำหน้าเมื่อยเมื่อย มีป่นปลาดุก ลวกยอดข่าแล้วกัน หนึ่งพักอันยอดย้อนบักบัวพะนะพี่น้อง แล้วก็มีต้มตีนไก่เจ้าค่ะซุปเปอร์ตีนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เลย
สบายดีพี่น้อง
มาบุญเพ็ง
กินข้าวเช้า
เพลงได้
สบายดีป่าลูก
อันนี้ไป
แล้วก็เฒ่าแม่
บรรยากาศในมื้อเช้าลมอร่อยเนาะ
น้าสาวยังบ่ทันมาป้านน้องด้าพี่น้อง เห็นตีนจนตาสู <laughs> กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย น้องเดือนสบายดีป่ะลุงดูลูก
มามา
น้องเดือน เห็นตีนพี่น้องเอ้ย ป้าดโธ่ สบายดีป่ะลุงงามๆก่อน
ฟ้าก่อนลูก
เร็ว
ตานั่งแต่ละคน
จะไปนี่ไปลูกมาที่เราจะเรื่อยๆนะกับบักคุณเลยนะ
เฮ้ยผ่าเห็นตีน ผู้นี่ก็เห็นตีนสบายดีป่ะลูก
จะไปนี่ไปลุงต้องนี้ได้หนุ่มไว้เด้อ
สั่งติดตามช่องน้องมวยในเด้อเพิ่นว่า ฝ่าวว่าวพี่น้องเอามากินข้าวนำกันพี่น้อง
มันข้าวแหน
ฝ่าวว่าวฝ่าวเห็นพี่น้องเลย
ตีนไก่นะเขาตัดออกไปกินเบิดอันนี้มัน เข่านะ เพื่อนในพงนั่นในลองซื้อมามือนะมีหอดเข่า ตัวนี้บ่มีเข่ามีแต่ผู้อะ และมาพี่ก็ได้
เขานะห้ายากเขานะ
บ่และเงินคงมีละ
กินข้าวนำกันพี่น้องเฮ้ยจุ่มจมลูกไปขางนะเฮ้ย
ยาวๆกันเด้เพื่อนหลังกับตะกี้ก็มี
ทำไม
จมน้องด้าอันนี้อย่าจับ
มามันน่ะคือ
เจ้าของเขา
อย่าเนาะอย่าเพิ่นจับขากล้อง
มีเข่านะสามตีน
จับดอก อย่างของคุณเนี่ย
เบิ่งอายุ
เอาไปโลดอย่ามันขวดจะขากล้องขากล้องตก จมไปไว้ขางนะ
เพื่อกระชุบบ่เขาเพื่อคุณ
เพิ่นแหงอยู่เพิ่นบ่สนใจหยังดอก พาก็ขึ้นแต่ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
เป็นเก็บแล้ว เขียดแล้ว เพิ่นบ่สอบผ้าขาวเนาะ
น้องได้ได้จิ้งไก่หรือบ่เอาผ้าขาว
เราเดินเอาหรือเปล่าเนี่ย
ยังเป็นไก่เนาะ แหงอยู่ผู้เดียว
อยู่
อย่างเอาขึ้นมาแล้ว
เอา
อันนี้มันเบิดเด้อ
อีกเขาเหี่ยกินนี่ โค้งมันน่ะเรือใส่กุ้งกระเปียก
แม่น้องเดือนมากมากพี่น้องเอ้ยป่นปูป่นปลากินกับลวกผักลวกหยา
เขาอีกนะเราโลกาทั้งคืน จะลอยเศร้าหมัดเราอะ จะลอยสี่ทุ่ม อืม ต่อวัน
เขาจะดำไม่ไว้หอดอยู่เลย ตึกแถวเลย
ยามกลางเว้นพากันนอนมันแดดเราบ่ไหว กลางเว้นพากันบ่เฮ็ด ตามเบิ้แม่ลูกเรา เมื่อแต่เว้นตกดิน อันใส่โลดหา4 ทุ่ม เย็นสวยสวย
มันจะจ้องบัมก็เอาลง
ซื้อไว้ลูกซื้อ
เอาให้ลูก เอาให้ลูกเนอะ
ซื้อให้ อืมอืมอืม
แม่ตัวหลากินเด้
ฮะ
อืมมันหายไปเบิดจัง
จงเอาขาวไปใส่กินน้ำติลูก
โอ้ยังไก่จอดกันอยู่เรา
เอาบ่ขาว หึ อายุ กินอะไรมันอิ่มมันเชื่อ
มาด้วยนี่ฮ้อนฮ้อน
แม่บ่ได้แม่บ่ได้
นอนก็บ่ได้
มามันจักหา มันแห้งกับบีบคือกันหมดจ้ะ
เมื่อคืนจะออกมานอนอยู่นอกห้อง
นะ
ทั้งด้านนะเหืออาบอยู่ ห่อนเกิน
โอ้ยร้อยยังบ่เบิดน้ำหมูนะ ไปปากอ้อมแต่แฉะยังบ่ได้เบิด
เจ้าเล็บให้หน่อยลูกด้วย
กินบ่ได้แล้วมันก็ที่
แต่กูตอนโมเดือนเนาะเห็นได้แต่เขียวลุ่มกู
เอาแหงได้หมดเด้อเฮา
อืม มันน่ะ
ติดกล่องนะ
แล้วแหละเนี่ยทั้งลุ่มมันลอกของเบิด
ติดกล่องนะ ยอดมันก็แซ่บเนาะ
ย่างบวบย่างเล็บ เป็นย่าง
จ้า
จานนะแม่ กินดู น้ำมันมันได้กินดูมันแบบกินเด้มันสิแบ่งเด้นะ เมื่อเอิ้นได้แต่แหล่กับด้านะไผก็เป็นด้าไม่แหล่
เราเพลงยังบ้าบ้าบ้า
หัวมาข้างนี้แล้ว หัวไปทางนี้ด้า เอิ้นนะน่ะ เห็นไผก็ซอง
มาม่ามีเจ้าอีเรื่องมาห้องใจ
แหล่บ่
อันยังก็บ้า
บ่แหล่ก็ได้นะหมอเอิ้นนะมีสองอัน
เออมันหน่อยมันหน่อยนี่ก็เบิ่งเออคือสอง ทานมาห้าสอง
วันลูกกูอยากกินน้ำโคกวันถ้าอุตุน นั่นแหละ อย่า อยากกินไม่อยากกินเนาะน้ำโคกเนาะมันก็ใส่ แบบ มันย่อยใส่ตีนตาเพ่งเลยเจ้าพวกโปรตีนมาดูด
เบิดแหละ เงินถิ่มบ่
เพิ่นเองน่ะ
กินข้าวแล้วกินสมต่อพี่น้องเอ้ย เตรียมจะลงนามึงเดินกินสมบ่ลูก
กินสมพี่น้อง
สบายดีป่ะลุงงามๆเด้อลูกล่ะ
จะไปที่ป่าลูกผักกับฉันมาเรื่อยเลยโลกกับมาคู่หลวงนะ
กินสมเหมือนกันเด้อพี่น้อง
น้องดา กินสมมักม่วงพี่น้องเอ้ย
ม่วงกับสีเหลืองกับพี่น้อง
น้องดามาเบิดผัว เอาลูกอ่ะ
แซ่บพี่น้อง
มันบ่สมเลย
มันผสมมันเป็นสีแฉล่ะ
กินลูกละ
ปัง
กัดไปแต่แสบเลยดูจากบาท
คือเสียงน้องดีอยู่นะ
แซ่บแซ่บ
กินส้ม
สวัสดีค่ะกินสมน้ำหนักเดือนจ้าแซ่บแซ่บจ้า
แค่หน่อยด้วย
แซ่บแห้งบ่
แซ่บ จะไปที่ไปรุ่ง ยกกีตาร์มาไงเด้อมากินกับมากินมางอนน้ำกันเด้อ
น้องแค่นก็ น้องแค่นก็ว่า
น้ำลายหน่อย
น้องเดินกินยังสะลูก
เด้อ
บ่แม่น
กินสมยัง
น้ำลายหน่อย
กินสมมะม่วง
บ่แม่น
ป๊าดกินไปกินไปตาแซ่บมึงดู
เด้อ ดะ ยับ
เรียบมาน้องดี
ไอเดือนได้เยี่ยมลูกหอยไม่สร้างนะปอกให้
น้องเดือนน้องดีน้องด้า
ให้ไม่สร้างปอกให้ลูก ปอกบ่ได้มันเขียวกิน ป้าน้องดาก็บ่ได้ขี่เด้อซองบิ่งเลย
เดือนค่ะเดือนมากับดีแล้วก็มากับดา
อืม อืม
น้องด้าน้องเดือนกินข้าวและน้องเดือนน้องดีนี่
เขากินข้าวกับน้องได้เลยกับตา
ยังได้กินกับป้า
น้องแค้นเด้
นั่งมากิน
น้องแค้นก็บอกกินลูก
กิน
กินมาแบบเกลือ มุดมุด แล้วกันเถียงไปชื่อนุ่มอยู่นะ
น้องเดือนกินป้า พี่น้องคลิปนี้เสียลาเพียงเท่านี้เนาะไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
ไม่ใช่แกนนะ
พบกันคลิปหน้ากับสบายดี